หลวงปู่เจ้าคะและในกรณีที่ว่า เราบอกว่ามีความปรารถนาดีกับ มิตรสหายก็ดีญาติพี่น้องก็ดีหรือพ่อแม่ก็ดีเนี่ยด้วยการที่ว่าเราให้เขาทำบุญ เนี่ยค่ะทำบุญสร้างพระทองคำเนี่ยอานิสงส์ตรงนี้ มันจะช่วยให้ คนที่เรารักหรือว่าผู้ที่เรารู้จักเนี่ย ไม่ตกนรกโดยที่ว่าเขาอะไม่ได้มี การทำความดีมาก่อนอย่างเช่นเขาไม่ได้มาทางบุญเลยไม่เคยสวดมนต์ ไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยแต่เขาอยู่เฉยๆยังติดอยู่ในสุขอะ แต่ทีนี้ถ้าเราเห็นว่าคติของเขาไม่แน่นอนก่อนตายเขาอาจจะได้รับผลกรรมบางอย่างได้ไปสู่อบายภูมิได้เนี่ยการที่เราได้บอกเขาให้ทำ บุญใหญ่อย่างนี้ค่ะบุญพระทองคำก็ดีหรือบุญเกี่ยวกับการสร้างพระพุทธรูปเนี่ยค่ะ อันนี้อานิสงส์เนี่ยจะช่วยให้คนที่เราไปบอกเขาเนี่ย เวลาตายหรือว่าอะไรเนี่ยจะไปสู่สุคติก่อนได้ไหมคะไปรับผลแห่งบุญนั้นก่อนได้ไหมคะ
งั้นก็ขอโยมฟังไว้เป็นวิทยาทานเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ธรรมทาน สิ่งไหนการที่เราบอกบุญกุศลเนี่ยมันอยู่ที่เจตนาหรือความเชื่อเขามีศรัทธาแค่ไหน เขาจะเชื่อและศรัทธาเหมือนโยมหรือไม่ นะ แต่ความเชื่อศรัทธานี้เรื่องบุญกุศลและบารมีมันต่างกัน นะเขาจะยกตัวอย่างว่าหากว่าวิบากกรรมมันตัดรอนถึงแม้ว่าเขาจะได้ร่วมกุศลบุญกุศลกับโยม นะ แต่เขายังไม่มีศรัทธาแต่เขาทำเพื่อเสียไม่ได้ก็ดีเข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าบุญที่ทำแล้วยังไม่ได้เห็นถึงความสำคัญในบุญยังไม่ได้มีเจตนาอธิษฐานยังไม่มีศรัทธานะในบุญนั้นแต่ก็ทำนะ เพื่อได้เห็นว่าเกิดความเกรงใจอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีเมื่อตายลงไปมีวิบากกรรมมาตัดรอนจะต้องลงไปเสวยภพเสวยภูมิ นะอยู่ในอบายภูมิสี่ก็ดี แต่อย่าลืมว่า ถ้าเขาระลึกถึงบุญได้ เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะ
บุญนั้น นะก็จะไปอุดหนุนค้ำชูสามารถพ้นจากสิ่งนั้นได้เช่นเดียวกัน จากอบายภูมิได้
ค่ะ
เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
เข้าใจค่ะ
หรือแม้ว่า ถ้าเขาจะต้องโดนลงทัณฑ์นะแสง รัศมีของพระทองคำ นะก็จะต้องไป ปกป้องคุ้มครอง
ค่ะ
เข้าใจไหมจ๊ะเมื่อปกป้องคุ้มครองเขาจะระลึกได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ ระลึกได้
เขาก็ต้องระลึกได้ไอ้ตัวระลึกได้ตัวนี้แหละมันจะทำให้เกิดศรัทธา เมื่อเกิดศรัทธาเป็นยังไงเขาจะเข้าถึงความดี เข้าถึงในบุญกุศล นะที่เขาได้กระทำโอ้ ดีนะก็วันครั้งหนึ่งว่าเพื่อนมามิตรมาชักชวนให้ทำบุญกุศลครั้งนี้เห็นไหมจ๊ะนี่คำว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีมันก็เป็นประเสริฐอย่างนี้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
เข้าใจค่ะ
อันบุญมิได้ให้ผลโดยฉับพลัน ที่จะให้ผลโดยฉับพลันเพราะเรามีศรัทธาตั้งมั่น มีความเชื่อและเข้าถึงแล้วถ้ามันยังไม่เข้าถึงมันจะให้ผลได้หรือเปล่าจ๊ะการที่เราสมาธิภาวนาเมื่อจิตยังไม่สงบมันจะเข้าถึงตัวปัญญาได้หรือเปล่าจ๊ะมันก็ยังไม่เข้าถึงเพราะว่าเป็นทางเดินแห่งมรรคอยู่มันยังไม่เกิดเป็นผล
อืม ค่ะ
เมื่อยังไม่เป็นผลมันจะรองรับได้หรือเปล่าจ๊ะมันก็ยังรองรับไม่ได้ แต่ถ้าจะรองรับได้มันต้องมีเหตุให้เกิดขึ้น
ค่ะ
นี่มันจะได้รู้ว่าบุญมันมีจริงหรือเปล่า อำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันมีจริงหรือไม่ อย่างนี้ฉันยกตัวอย่างให้โยมดีฟัง เข้าใจไหมจ๊ะ
เจ้าค่ะ
ก็ลองให้เขาไปฟังดู
ค่ะ และอีกกรณีหนึ่งค่ะ ในกรณีที่ เป็นบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วอย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยเราปรารถนาให้เขาได้รับบุญนี้เนี่ย เราก็ให้ อาจจะส่ง ลงชื่อว่าให้เขาร่วมบุญนี้บุญนี้บุญนี้อย่างเงี้ยแม้กระทั่งเขาอยู่ใน อบายภูมิสี่เนี่ยเขามีโอกาสได้รับบุญนี้ไหมคะ
บุญนี้เนี่ยเมื่อบุคคลที่ได้ล่วงลับละโลกจากนี้ไปแล้วไม่ว่าจะมีในภพภูมิใด เราต้องเจริญพระกรรมฐาน เมื่อจิตเราตั้งมั่นสงบแล้วมีกำลังให้เราอธิษฐานจิตบุญนี้มันถึงจะส่งผลถึง
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหมจ๊ะเพื่ออะไรเพื่อให้เขาโมทนา บอกว่าขอดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่มีความเกี่ยวข้องกับเราเราระลึกถึงหน้าเขาก็ดีนะให้เขาโมทนา
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหมจ๊ะเขาบอกจิตต่อจิตมันย่อมถึงกันได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หรือเราฝากบุญไว้กับนะพญายมราชก็ดี แต่ช่วยฝากบุญกุศลให้เขาได้มาโมทนาบุญด้วยเถิดบางทีเขายังลงนะลงโทษลงทัณฑ์อยู่ก็ดีไม่ว่าเข้าใจไหมจ๊ะเขาเรียกสายไม่ว่า
เจ้าค่ะ
รบกวนฝากข้อความไว้ ก็ฝากไว้กับพญามัจจุราชเสีย เข้าใจไหมจ๊ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นั่นแหละจ้ะ
นั่นหมายความว่าต้องใช้บุญกรรมฐานเป็นตัวเชื่อม
จ้ะเพราะบุญกรรมฐานนั้นจะมีกำลัง
ค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะว่าจิตเข้าถึงในพระรัตนตรัยไม่มีอะไรจะใหญ่ไปกว่าพระรัตนตรัยในสามแดนโลกธาตุเข้าใจไหมจ๊ะ
เจ้าค่ะ สาธุ